เบรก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 
อุ้ยอุ้ยโอ้โห
อะไรกันวะเนี่ยอะไรกันวะเนี่ย
โอ้ยซัดกันเละซัดกันเละ
โอ้โหมาลุมมาตุ้มอะไรกันมาเนี่ย
ดัวดัว
เบรกเช็คเบรกเช็ค
สวัสดีพี่รักแฟนเกมทุกท่านครับผมเซนโซเซแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม อะไรวะลืม
Hot Pursuit Need for Speed
Need for Speed Hot Pursuit Remastered กับแก๊ง
เอาวิป เปอร์
11mm นะครับอีกแล้วครับผมก็หน้าเดิมๆทั้งนั้นเลยนะ มีเราจะแบ่งเป็นแก๊งสัตว์กับแก๊งคนดังใช่ไหมคนดังก็จะมีอนาคินมีพี่โตมีท่านชัชชาติแล้วก็มีพี่เสกโลโซนะฮะวันนี้เราจะมาเล่นโหมด Most Wanted ทางฝั่งของตำรวจเนี่ยก็ต้องช่วยกันไล่ล่าโจรคนหนึ่งและโจรเนี่ยจะต้องมีหัวหน้าโจรที่จะต้องถูกไล่ล่าแล้วก็มีลูกน้องที่คอยคุ้มกันนะถ้าเกิดหัวหน้าโจรตายก็เท่ากับว่าทีมโจรแพ้ตำรวจชนะ ประมาณนี้ฮะแต่ถ้าทีมโจรสามารถหนีได้ทีมโจรก็จะเป็นฝ่ายชนะไปนะฮะ นี่คือกติกาการเล่นโหมด Most Wanted นะครับซึ่งไม่ค่อยจะมีใครเล่นกันสักเท่าไหร่เพราะว่ามันนานมากๆมาเดี๋ยววันนี้เราจะมากันแบบว่าทีมไหนที่เป็นคนเราจะให้มาอยู่เป็นตำรวจกับพวกเราทีมไหนเป็นสัตว์ไปอยู่ทีมนู้นเลย
นี่มันเทศบาลไล่จับสัตว์นี่หว่า
ไล่จับสัตว์ <laughs> มีท่านชัชชาติเป็นแกนนำด้วย <laughs> เดี๋ยวมันจะมีหนึ่งคนที่ไม่ใช่สัตว์ เอาใครไปดีเอาแกกายเกเรไปก็ได้พี่โตไปพี่โต
พี่โต
โอเคนะ มาฮะเดี๋ยวรอบนี้เราจะมาเล่นกันครับผม โลโซเป็นตำรวจ
โอ้พี่โต
โอเคถูกแล้วถูกแล้วอย่างเงี้ยแหละจัดทีมอย่างเงี้ยแหละไปลุย
เรา
อ้าว
<laughs> โอ้โห
เออ
ปฏิบัติการไล่จับพี่
ตายแล้ว
เอาแล้ว
โตครับ
เหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว
โอ้ไล่จับพี่โตครับผม
พี่โต
มีใครอยากสแลมตูดพี่โตไหมครับ
<laughs> ไป
พี่โตชอบเลย
เราจะเป็นแก๊งตำรวจไล่อัดตูดพี่โตกันนะฮะ
แม่ง
ว้าว
พี่โตเป็นหัวโจก <laughs> ไล่อัดตูดพี่โต
พูดไม่ทันขาดคำ
<laughs>
เราจะปล่อยให้พี่โตกับตั้มเขาหวดกันทั้งสองคนนะฮะคนหนึ่งตั้มเป็นลูกคนหนึ่งตั้มเป็นพวงเลย
<laughs> ทีมนู้นเขาแบบเขามีสัตว์เลี้ยงครบทุกตัวเลยนะไม่ได้เป็นสักคน
พี่โตเก
ไอ้เหี้ย
แต่พี่โตได้เป็น
โอ้โหรถชมพูมาเลย
รถชมพู โอ้โห
เหี้ยเขาไม่ชมพู
สีหน้าฉันหน้าอัดตูดมาก ไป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 ไล่ไล่ไล่
โอ้ย จัดเลยยังเอาไปชมพูด้วย
เป็นผู้บริหารแล้วต้องพูดเอง
ไปไปไล่อัดพี่โต
โอ้ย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 โดนบูท
เอ้ย
มาแล้วมาแล้วแล้วไล่ตามพี่โตทันแล้วโอ้ยพี่โตหนีเข้าทางลัดครับผม
โอ้
โอ้โหชนอะไรกันเละเทะขนาดนี้
โอ้ยโอ้ยชนอะไรกันเยอะแยะโอ้ย
โอ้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 ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ ยซ่อม
ไปไปไปรอพี่โตออกมารอพี่โตออกมาโอ้ยนาวาร่าเกือบไปแล้ว พี่โต มาแล้วพี่โตพี่โต เดี๋ยวก่อน ต้องพยายามฉีกพี่โตออกมาให้ได้งื้ยมีใครมันแจมเบิดวะ
อุ้ย
อัดตูดพี่โต
พี่โตอยากแจมใส่คุณ
ไถ
พี่โตแจมใส่คุณพี่โตเหรอพี่โตพี่โตพี่โตโดน
ไปแล้ว
ไอ้
ไล่ยิงพี่โต ยิงพี่โตยิงพี่โต
โอ๊ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ย
ไหน ขับไป
EMP miss ยิงพี่โตไม่โดนว่ะอุ้ยอุ้ยชน กระแทกกันเละ
บูทบูทบูท
ไปพี่โต
ลุมชัชชาติลุมชัชชาติ
ดูท่านชาติ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ย
Save พี่โต save พี่โต
ไป อุ้ยชน
กดผิด
แฮชแท็ก save พี่โต
เอ้าชนกันเองเฉย
เสียพี่โต
แฮชแท็ก save พี่โต
พี่โต พี่โตพี่โตไปไหนพี่โต
โตไปเร็วพี่โตไปเร็ว
ตามพี่โตให้ทัน โอ้ทำไมไม่มีใครตามพี่โตเลยวะเฮ้ยเราตามอยู่คนเดียวเนี่ยว้ายชนนาวาร่า
โตได้ตังพี่โต
เอาล่ะ
ไอ้เหี้ย
ไปไปไปไกลไปไป
เอาล่ะไป
นาวาร่าเลวโอ้ยชนกันเองอีก
ไปไป
เอ้า
ไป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 
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ตำรวจกูตีลังกาเลยนาวาร่า
เอ้ย
ชิบหายจะครึ่งหลอดแล้ว
ไกลเดี๋ยวซ้ายไกลเดี๋ยวซ้าย
ไปเลยพี่โต
ไปไป
เหี้ยพี่โตรถโคตรเด็ด
มาเร็วไปเร็วแก๊งตำรวจแก๊งตำรวจเร็วไล่เร็ว โอ้โอ้มีสไปมีสไป
โอ้ นั่น
ยังอุตส่าห์จะไปโดนอีก
เฮ้ย
ไปไกลไม่น่าเข้าเลยไกลเข้าทำไม
อ้าวชิ
เหี้ยแล้ว
ทางลัดพีคอันเนี้ย
บหายแล้วเราไม่เข้า ไปดักหน้าไปดักหน้าไปดักหน้า ไปดักหน้า
ไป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  โอ้ย
อยากอัดตูดพี่โต
เฮ้ยเข้าไปเขามาไวจังวะเขามาไวจังวะ
อุ้ยอุ้ย
โอ้โหโอ้โห
โอ้ยโอ้ยรถโอ้ย
โอ้ย ไอพี่โตสับขาหลอก
เหี้ยละเหี้ยละเหี้ยละ
โอ้ยชนโดนของตัวเอง
ช่วยช่วยช่วยโมวันเต็ดช่วย
โอ้
จะได้ชนพี่โตอีกแล้วไหนพี่โตอยู่ไหนพี่โตอยู่ข้างหลัง
อะไรคว่ำวะ
เอ้ยใครเล็งใครเล็งวะ
เกิดเหี้ยอะไรขึ้น
อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
พี่โตดีพี่โตวิ่ง
ไปพี่โตวิ่ง
โดนชน ไหนวะพี่โตอุ้ยพี่โตไปนู่นแล้ว
อาจจะชาติแล้ว
ชิบหายแล้วรถใกล้จะพังละ
โอ้ยโทษพี่เหี้ย
ทำไมโจรกันเอง
แย่
ต้องไปตามไล่พี่โตต่อโอ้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 
ทำไมเขาโจรกันเอง
แก๊งโจรแก๊งโจร
ไปแล้ว
save พี่โตเหรอ save พี่โต
ไป
เดี๋ยวตามไปไล่ตูดพี่โตต่อ
อะไร
ไปเลย
เฮ้ยพี่โต cooldown แล้ว
ไม่ต้องมาเรียก ผม
รีบไล่เร็วพี่โต cooldown แล้วเร็วเร็วเร็วอันตรายอันตราย
เฮ้ยพี่โตไม่เข้า
โอ้ โหโอ้โหระวัง
ไอ้ กูชนกระบะอีกแล้ว
ไปเลยไปเลย
โอ
นาวาร่า
้
is coming
ไกลพังแล้ว
โอ้ยเซเว่น
เอาเข้าวงพอดี
โอ้รถมันจะชน
อะไรวะเนี่ยแก๊งเราโอ๊ยโอ๊ยโอ้ยเกเรว่ะ นั่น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  EMP ล็อกอีก
เฮียสไปไม่โดน
EMP ล็อกอีก no เสร็จเลย
Get wrecked
ดูพี่โตพี่โตหนีใหญ่เลยพี่โต ไม่ได้เล่นแล้วนะตอนนี้เรานั่งดูพี่โตหนี ใครไล่พี่โตบ้างไหมเนี่ย ไม่มีใครไล่พี่โตทันเอ้าพี่โตติดด่าน
เชียร์แล้ว
เวรละเวรละ
เหลือตำรวจเหลืออีก 2นายครับผมเหลือตำรวจอนาคินกับตำรวจโลโซนะฮะ
เวร
อันนี้
ตำรวจพิเศษ
พี่โตเร็วครับพี่โตเร็วครับพี่โตเร็วครับ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอนาคินไล่ไปแล้วครับผม ตำรวจอนาคินไล่ไปแล้วฮะ
เฮียEMP หลุดตรงโค้ง
เอ้ยกระแทกพี่โตไปหนึ่งทีเร็วอัดตูดอัดตูด อัดตูดเร็วอัดตูดอัดตูดโอ้ยไปไหนเนี่ย อัดตูดพี่โตแล้วอัดตูดพี่โต
นี่แน่ โอ้
เร็วเร็วเร็ว
ไปไปเต็มโซดาวแล้วไกลไป
อุ้ย
ไป
ไปไปไป
พี่โตวิ่งจบแล้ว
โอ้ตำรวจแพ้โอ้อะไรวะ โอ้ จบเลยจบเลย
ตำรวจมันยิงกันเองได้วะ EMP อ่ะ
ใช่
เฮ้ย EMP ก็ยิงพวก
ใช่ไงมันยิงกันเองได้
Friendly Fire on
ตำรวจไม่ยิงกันเองได้
ผมไม่อยากจะพูด ผมไม่อยากจะพูด EMP ผมล็อกกายไปรอบนึง
กูก็ว่าอยู่ไง
กูรีบเบรกกันตอนนั้นนะ
เอาละฮะรอบนี้เราก็จะมาเล่นเป็นฝ่ายของผู้ร้ายบ้างแล้วกันนะฮะ ก็จะมีอนาคินมีพี่เสกมีท่านชัชชาตินะฮะแล้วก็มีพี่เซนโซเซนะฮะพี่เซนโชเก ส่วนฝั่งตรงข้ามก็จะมีพี่โตนะครับ มีจ่าโต จ่าฟ็อกนะจ่าเป็ดแล้วก็จ่าตั้มนะโอเคนะทุกคนพร้อมนะครับ เข้าที่ประจำจุดครับผม
ดีเลยว่าจ่าฟ็อกเนี่ย
จ่าฟ็อก
จ่าฟ็อก
จ่าฟ็อก อ้าวอนาคิน
ข้าไม่ชอบทราย
อนาคินเป็น most wanted ครับผม
อย่างนี้อนาคินจะชนะได้ต้องอยู่ที่สูงนะครับ
พี่โตอยากปาทรายใส่หน้าคุณ
ไม่ชอบหมายจับ
ตอนลงสนามนี่ขอปิดไฟหน้าขับได้ไหมรู้สึกมันจะต้าน aerodynamic
เฮ้ยมีปุ่มปิดไฟอยู่นี่ปิดเลย
มาเราเป็นฝ่ายปกป้องเราต้องป้องกันทีม เราก็ต้องปั่นป่วนตำรวจ ต้องกระทืบตำรวจ
save อนาคินครับทุกคน save อนาคิน
save อนาคิน
เยสรถครอบครัว
ไอ้ยา
เหี้ยแม่งเดี๋ยวแลมโบหมดเลยนะตำรวจ
พี่ไม้กด E พี่ไม้ปิดไฟหน้ากด E
Yeah, aerodynamic activated.
คือจริงจังขนาดนั้นเลยเหรอวะ เอาคอเวทมานี่แบบกะอัดตำรวจเต็มที่เลยนะ อุ้ยโดนตำรวจอัดแทน อัดตำรวจตาม อัดเอ้ยเอ้ยเอ้ยอนาคินนะอนาคินนะเฮ้ยดีๆหน่อย อุ้ยอุ้ยโอ้โห อุ้ยซัดกันเละซัดกันเละ ดัวดัว จังหวะดัวจังหวะดัว
อะไรกัน
จังหวะดัวจังหวะดัว
เร็วเกม2 นาทีเร็ว
ของยังไม่มาเลยเนี่ย
เดี๋ยวลอยรถลอย
อัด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 
เดี๋ยว
เอา
จบแล้ว
จบโคตรไวอนาคินโดนจับ
เมื่อกี้รถลอย
อนาคินโดนจับอีหยังวะ จบเกมโคตรไว
รถลอยไม่บอกใครมาชนไม่รู้
อนาคินโดนจับ
โอ้จบแล้วทีมเราไม่มีอะไรไปสู้เขาเลย
เมื่อกี้ผมโดนชนแล้วรถมันลอยอยู่ตรง รถใครสักคนนี่แหละอยู่หลังคารถเลย
รถพี่เนี่ยแหละต้องหินนะ
ไปลุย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 
งงเลย
ใครจะเป็นรอบนี้
ชัชชาติ ท่านชัชชาติ
ท่านชัชชาติทรงพลังไร้เทียมทานผู้ก้าวค้านกันลำลือ
ทรงพลังเลยตำนาน
โอ้โหตายแล้ว
เป็นครับท่านเป็น
ท่านเป็นนะรอบนี้ท่านเป็น
ตำรวจโดนจับเองอันเนี้ย
ตำรวจยอมตำรวจยอม
ตำรวจโดนจับเอง เอาสีอะไรดี
สีแดง
มาดูดิว่าท่านชัชชาติเขาจะทำลายสถิติ2 นาทีได้ไหม
สีแดงแล้วกันนะ
นี่ไง2 นาทีสปอร์ตทีวี
สีน้ำเงินอ่ะ
อนาคินครั้งแตก
อนาคินครั้ง
ไอ้เหี้ย
โคตรหาโคตรเอาอ่ะ
กูจะออกไม่ได้อยู่แล้วเว้ยไม่มีใครสักคนนี่แหละแม่งชนอีกทีนึง
เทียบเลย
ทำได้เลย
ไอ้แลมโบ
ไปแล้วแลมโบเขียวแลมโบเขียวท่านชัชชาติ
ชัชชาติขับแลมโบ
ต้องสีเขียวด้วยนะ
ไปตำรวจกด E กด E เพิ่ม aero ไปไปไป
aerodynamic
Aerodynamic
โอ้ย
ไปทำงาน
โอ้ยเหี้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยโดนอัดตูด
Aerodynamic engage
โอ้โห โอ้ยตำรวจ
รถแรงจัด
เฮ้ยตำรวจเนี่ยมันลงมาด้วยวะ
โอ้โห
เรียบร้อย
ชัชชาติเหลี่ยมชัชชาติเหลี่ยมเหี้ย
ชัชชาติเหลี่ยม
ชัชชาติเหลี่ยมไปแล้วชัชชาติแม่งเหลี่ยม
ชัชชาติเลี้ยวหนีแล้ว
ลูกกระจอกหนีไม่รู้เรื่องลูกกระจอกตาม
โอ้ยโดน jammer โดน jammer
ท่านชัชชาติ
ท่านชัชชาติ
ท่านชัชชาติโดนลุม ไปช่วยท่านชัชชาติเร็ว
ชัชชาติเหลี่ยมอีกแล้ว
ชัชชาติเหลี่ยม วนไปวนมา ลูกน้องช่วยไม่ทัน
ช่วยอะไรไม่บอกลูกน้องเลย
อุ้ย
ลองนาวาร่าเด้อ
โอ้ย
นาวาร่าเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วนาวาร่า
โอ้ย เกียร์ไม่ถูกเลย
เฮ้ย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 ลูกน้องชัชชาติเราลุมฆ่าตำรวจเราก็ชนะนะเว้ย
เฮ้ยชัชชาติเหลี่ยมชัชชาติเหลี่ยม
มาท่านชัชชาติเหลี่ยม
ชัชชาติเหลี่ยมไม่พอ
ไม่ไหว
โอ้ยโห ท่านชัชชาติโดนจับอีกแล้วอ่ะโห จบแล้ว
ชัชชาติเหลี่ยมบ่อย
ชัชชาติเหลี่ยมบ่อย
เกมไวเกมไว
มันโล่งจัด
ชัชชาติเหลี่ยม
โอ้โห
ช่วยกันงัดเลยเมื่อกี้
คนละทิศเลย
โอ้อะไรวะทีมไหนแพ้หมดเลยเอาละครับนี่ก็จบกันไปกับการแข่งขัน Most Wanted นะครับเท่าที่เห็นนะเราไม่สามารถที่จะทำอะไรพี่โตได้ รอบนี้ก็พ่ายแพ้พี่โตไปนะฮะโอเคครับอยากดูคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนใครเพิ่งมาดูครั้งแรกอย่าลืม subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆใครดูแล้วชอบใจกันช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมจุกรู
เ
เย้
จะเข้าไปอยู่ในฝันของคุณ